เดี๋ยวจะ ให้ดูใบพลาสติกนะครับ ที่ให้เสียง ดีนะครับถือว่าเสียงออกมาดีเลย ใบพลาสติกนะครับ เริ่มจากใบสิบสองมิลครับ ใบสิบสองมิล ความบางพอดีแล้วก็ความแข็งของใบพอดีครับ ให้เสียงดัง ดังกว่าใบเบเบดนะครับ ใบเบเบดนี่มันจะนิ่มนะ อันนี้ ไม่ต้องแต่งอะไรเลยครับ ประกบหัวดังเลยครับ ประกบหัวไว้เลย ใบพวกนี้ครับ ผมลองมาแทบทุกใบแล้วครับ ใบพวกนี้ให้เสียงดีครับ ใบพวกนี้ ใบเบเบดใบอะไรนี่ลองมาทุกใบแล้วครับ ให้เสียงนุ่มครับแต่ว่าเสียงเบาครับใบเบเบด เสียงพวกนี้จะเสียงดังคล้ายๆหวายครับเสียงดังเลย อันนี้ใบสิบห้ามิลครับ หายากมากนะครับ ใบแบบนี้ฮะใบสิบห้ามิลครับ ดังกังวานเหมือนหวายเลยนะครับความแข็ง พอดีครับ ประกบขึ้นไปแล้วใบสิบห้ามิลนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ใบสิบแปดมิลครับ ใบสิบแปดมิล นี่ครับ อันนี้สิบแปดมิลครับ ทำเสียง ใบขนาดคันสองเมตร สองเมตรขึ้นถึงสองเมตรห้าสิบ ใบนี้ครับ ประกบหัวแล้วนะครับ รอขึ้นคันนะครับ ความแข็งโอเคครับออกช้าเนิบได้ครับ ใบไม่ต้องขัดเลยครับใบเนียน เนียนเรียบครับ ประมาณนี้ครับ นี่คือใบสิบห้ามิล ใบสิบห้ามิล นี้สิบห้ามิล นะครับ หายากครับ ส่วนใบพวกนี้หาง่ายครับ ใบพวกนี้ หาง่ายๆตาม Lazada ครับ สั่งมาเยอะครับ หลายอย่างเลยครับเป็น ใบเบเบดใบอะไรเต็มเลยครับอยู่นี่ครับ เนี่ยครับเต็มเลยครับ สั่งมาลองทุกอย่างครับ ถ้าจะ ทำอะไรก็ทำให้สุดครับ เรียนรู้ก็เรียนรู้ให้สุดครับ นี่ครับ อันนี้ก็ สั่งจาก Lazada มาครับ แข็งเกินครับ แข็งเกินอันนี้สิบห้ามิลครับ อันนี้ใบเบเบด สิบห้ามิลครับ อันนี้ใบขอบตู้ครับ สิบห้ามิล ไปทำใบเบเบดดู เสียง ไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ครับ อันนี้ อ๋อนี่ใบแบบนี้ครับ อันนี้ก็อีกใบหนึ่งนะครับที่คล้ายๆแบบนี้ แต่ว่าความละเอียดไอ้ตัวนี้มันจะหยาบกว่า อันนี้จะเนียนกว่า ใบนี้ยังให้เสียงไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่แบบนี้ดีกว่า นะครับ อย่างนี้ครับ สั่งมาล็อตนี้ผิวแบบนี้นะครับ เหมือนกันเลยกับใบนี้ ผิวแบบแบบนี้นะครับ เสียงไม่ดีครับเสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ต้องผิวแบบนี้ครับ ถึงจะให้เสียงดีครับ อันนี้ก็ ใบใหญ่ครับ แต่ว่าอ่อนครับ ใบสิบแปดมิลเท่าใบนี้ครับ ใบสิบแปดมิลเท่ากัน นะครับแต่ว่าใบนี้อ่อนครับ อ่อน ก็ให้เสียงเบาครับ เสียงดีอยู่แต่เบาครับ แรงบิดมันไม่สู้ใบนี้ครับใบนี้มันแข็ง อันนี้เสียงดังกังวานกว่า ใบนี้มันมันอ่อนมันแรงบิดมันแรงบิดเกลียวมันน้อยกว่าอันนี้ เสียงนี้ก็เลยดังแรงกว่า นี่ อันนี้ ก็ สิบสองมิลครับแต่แข็งนะครับแข็งไป นะครับ อันนี้ก็เบเบดครับ ใบเบเบดสิบ ห้ามิลสิบหกมิล นะครับ อันนี้ก็เบเบดครับ ที่ว่า ใครบอกว่าเสียงดีๆลองสั่งมาหมดครับลองดู อันนี้ก็มาตัดเอานะครับ อันนี้จะ อันนี้ แบบสามสิบมิลนี่จะให้เสียงดีกว่าใบเบเบดทั่วไปครับ ใบเบเบดพวกนี้ไม่ต้องสั่งมานะครับ สิบห้ามิลสิบประมาณพวกนี้ ไม่ดีครับไม่ต้องสั่งมามันนิ่มเกินไปมันอ่อน มันอ่อนเกินไป อันนี้มันอ่อน มันอ่อนเกินไป ไอ้สามสิบมิลเนี่ยโอเคกว่าครับ ใบนี้ถือว่าโอเคอยู่ครับ เสียงใกล้เคียงกับพวกนี้ แต่ว่าไอ้นี่ยังเสียงเบากว่าอยู่ เสียงเบากว่า เสียงพวกนี้จะเสียงดีกว่านะ เสียงดังแรงกว่า เพราะว่ามัน มันแข็งกว่า นี่ครับ แต่พวกนี้เสียงดีครับ ดูจากผิวนะครับ ถ้าผิวแบบนี้นะครับ สั่งได้เลยครับ เสียงดีครับ ผิวแบบนี้นะครับ เรียบๆ เอามือจับดูลื่นๆนะครับ สั่งมาเลยครับ ไม่ผิดหวังครับ จาก Lazada ครับ แต่ถ้าเป็นเสียงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็น ถ้าเป็นแบบนี้ ไม่ต้องสั่งมานะครับ เพราะว่าให้เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียงออกหยาบๆครับ เนี่ย แบบนี้ อันนี้มัน ตามันทีๆครับ เอามือจับดูมันจะหยาบๆ พวกนี้ครับ ตามันถี่ เสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้าสีขาวต้องแบบนี้ อันนี้ก็ตาถี่ครับ เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้ครับ สั่งมาจาก Lazada ครับ ตามันถี่ เอามือลูบมันจะสักๆเลยครับ เนี่ยครับ ทำดูแล้วเสียงไม่ค่อยดีครับ ใบเบเบดนี่ก็ลองดูแล้วครับ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ แบบสมัยเก่านะครับ แบบสมัยเก่า อันนี้ก็เสียง ช้าเนิบดีอยู่ครับ แบบสมัยเก่า เสียงโป๊ก แข็ง ก็ให้เสียงช้าเนิบดีอยู่ครับ อันนี้ก็ ใบพลาสติกนะครับที่ทดลองนะครับ หวายก็ทดลองมา เกือบสุดละ ก็เลยมาลองจับดูใบพลาสติกดูครับ พยายามทำให้มันใกล้เคียงหวาย เวลา เอาขึ้นฝั่งนี่ ใบพลาสติกมันจะทนกว่า ทนกว่าครับ แต่เสียงก็ไม่สู้หวายหรอกครับ หวายมันจะกังวานกว่า เสียงกังวาน กว่าทุ้มกว่า แล้วก็ความละเอียดของเสียงจะดีกว่า ใบพลาสติก ใบพลาสติกจะได้เรื่องความทน ความทนนะครับ เขาเขาสนูขาดก็ไม่แตกครับ ความทน แล้วก็ จะไม่ค่อยเสียดายเวลาที่มัน มันขาดหายหรือว่ามันแตก ครับราคาก็ ไม่แพงเท่านะครับไม่แพงเท่า ใบใบหวายนะครับ ก็สำหรับคนที่ฝึกหัดทำ ใบพลาสติกนะครับ ทำง่ายๆครับ อันนี้คือ หัวที่ผมทำนะครับจะไม่เหมือนสมัยเก่า สมัยเก่าจะเป็นหัวแบบนี้ครับ จะเป็นหัวแบบนี้นะครับ อันนี้คือทำแบบใหม่ครับ เป็นหัวแบบนี้ครับง่ายๆครับ ก็แปะ แปะไอ้ หวายเนี่ยครับ ทำประมาณนี้นะ อันนี้ทำง่ายนะครับแต่ว่าให้เสียงดีมากนะครับ ให้เสียงดีมากเลย แต่อย่าทำหนานะครับ ถ้าทำหนามัน เสียงกระพือครับ เสียงมันจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่ว่าหัวมันหนัก ต้องหัวบางๆครับ ถึงเสียงมันถึงจะ ออกมาใสไม่ค่อย ไม่ค่อยกระพือเท่าไหร่ อันนี้คือ อ่าศึกษามาจาก ทาง สูตรสนูแข่งของทาง ระยองนะครับอำเภอแกลง เขาทำแข่งกันแล้วก็สั่งซื้อมาครับ แล้วก็มาเลียนแบบเขา เราไม่ได้คิดขึ้นเองนะครับ ผมเลียนแบบมาจากใครผมก็บอกจากคนนั้นแหละครับ อันนี้ผมสั่งมาจาก ค่ายโจ้เพียว ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เป็น ค่ายสนูแข่งของจันทร์ของระยองนะครับ ท่านก็ ให้มาคันหนึ่งนะครับสั่งมา เราก็ขออนุญาตท่านแล้วว่าขอเลียนแบบท่านหน่อย นะครับ ผมสั่งท่านมา ก็ไม่ลืมครูบาอาจารย์ครับ สั่งมาลองทำดูก็ปรากฏว่าโอเคเลยครับเสียง ใช้ได้เลย ทำเป็นใบแข่งไปแข่งกับเขาได้เลยนะ แต่ว่าฝีมือผมยังไม่ไม่เข้าขั้นนั้นหรอก ผมเอามาเพื่อพัฒนาใส่ บ้านเรา ให้เป็นสูตรบ้านเรานะ อันนี้ก็ ทำง่ายๆเดี๋ยววันหลังจะทำคลิป วิธีการทำ ลง YouTube แล้วก็ลงกลุ่มว่าวเรานะครับผม ทำคันก็ทำเสร็จแล้วนะครับแปดคันพรุ่งนี้ก็ประกอบตัวนี้ ประกอบหัวใส่ ก็น่าจะเสร็จนะมะรืนนี้ก็ พรุ่งนี้จะใส่ ไม้ประกับแล้วก็ใส่ใบ มีเวลาทำเฉพาะช่วงเย็นครับ มะรืนได้มะรืนนี้ก็น่าจะได้ฟังเสียงกันครับ โอเคครับ ฝากติดตามกลุ่มด้วยนะครับผมกลุ่มว่าวเรา นะครับผมก่อตั้งกลุ่มมาได้ น่าจะสี่ปีแล้วมั้งนี่ สาม สามปีกว่าแล้วมั้งครับสูตรอนุรักษ์เสียงอูฐเสียงแอกเสียงสนูว่าว เพื่อ สืบสานไม่ให้สาบสูญนะครับผมก่อตั้งกลุ่มนี้มาน่าจะ สี่เข้าสี่ปีแล้วมั้งครับสามปีกว่ามีสมาชิกอยู่หมื่นกว่าคนแล้วครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาในกลุ่ม นะครับผม แล้วก็ ผมก็มี YouTube นะครับ สอนสนูว่าวลงกลุ่ม YouTube นะครับตอนนี้ก็ ไม่ได้ลงคลิปมา นานพอสมควรแล้ว นะครับก็จะได้เริ่มลงปีนี้แหละครับผม เดี๋ยวจะเริ่มลงวิธีการทำ ใบพลาสติกนะครับแล้วก็ใบหวายนะครับ ใบหวายนี่ก็ เดี๋ยวให้ฝนหยุดก่อนครับช่วงนี้หน้าฝนครับก็จะเริ่มทำใบหวายแล้วครับ ปีนี้ก็จะมีเวลาทำมากกว่า ปีที่ผ่านมาอยู่ครับ หวายก็ตุนไว้ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ทีนี้เน้นทำ เล่นเองนะครับผม ไม่ค่อยได้ทำขายนะครับ จะศึกษาให้มันกระจ่างครับ กระจ่างแล้วก็จะสอนเทคนิคครับ แต่ก่อนที่จะเอาไปสอนคนอื่น ก็ต้องเรียนรู้ให้เก่งก่อนครับ ถึงจะบอกวิธีการได้นะครับต้อง เรียนรู้ให้เป็นให้เก่งก่อนนะครับถึงจะไป เล่ากล่าวให้คนอื่นฟังได้ครับ โอเคครับ อันนี้ อันนี้คันเมตร สี่สิบ คันเมตรสี่สิบ สี่สิบสามบ่ ฝึกทำครับ อ๋อ